ความเดิมของตอนที่แล้วเราพูดถึงลักษณะแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งตามความเชื่อของประเทศอินเดียจะนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมีพระนางจารวีและพระแม่ลักษมีรวมอยู่ด้วย และมีทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนต่างๆ เพื่อแสดงถึงความโชคดีถึงสามเด้งนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดกันต่อเกี่ยวกับคติความเชื่อของเนปาลค่ะ ทางประเทศเนปาลจะนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณในปางยักษ์หน้าดุและมีสามขาค่ะ องค์ท่านจะยืนถือกระบองเกลียวอันใหญ่มหึมา ยืนอยู่บนหัวกะโหลกมากมาย ซึ่งท่านผู้รู้ในสมัยโบราณได้บอกว่าเหตุที่องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านมีสามขา หมายความว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยง ความทุกข์ ความไม่มีตัวตนค่ะ และมีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่าสามภพหรือสามแดนโลกธาตุคือสวรรค์ โลกมนุษย์ และนรกค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านมีอำนาจบารมีครอบงำไปทั่วสามแดนโลกธาตุค่ะ และที่องค์ท่านยืนอยู่เหนือหัวกะโหลกมากมายนั้นหมายความว่า องค์ท้าวเวสสุวรรณมีอำนาจบารมีเหนือความตาย ดังที่พระพรหมได้ให้พรไว้ค่ะ และมีอำนาจเหนือภูตผีปีศาจเหนืออมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ คราวนี้เรามาพูดเกี่ยวกับคู่ขององค์ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ คู่ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นท่านมีพระนามว่าพระแม่จารวียักษ์ศรีหรือพระนางจารวียักษ์ศรีนั่นเองค่ะ แต่บางตำนานจะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณมีคู่สององค์นะคะ ซึ่งมีพระนามว่าภัทราและหริติค่ะ และมีพระโอรสสองพระองค์พระธิดาหนึ่งพระองค์นะคะ พระโอรสองค์โตมีนามว่าวันนกวี พระโอรสองค์รองมีนามว่านลกุพร ส่วนพระธิดาองค์สุดท้องมีนามว่านากะสีค่ะ คราวนี้เรามาฟังในทางพระพุทธศาสนา กล่าวถึงบุตรของท่านท้าวเวสสุวรรณซึ่งแตกต่างออกไปคือ บุตรของท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นกายทิพย์เรียกว่าอุบัติเทพบุตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 91 ตนค่ะ ทั้งนี้มีนามเดียวกันคืออินเท่านั้นค่ะ ซึ่งเราจะพบในคำสวดมนต์อย่างบาตะสันติ ก็กล่าวถึงท้าวกุเวรและกล่าวถึงบุตรของท้าวกุเวรที่มีนามว่าอินนะคะ นอกจากนี้ในทางพระพุทธศาสนายังได้กล่าวถึงท้าวกุเวรไว้ในพระคัมภีร์บาลีในพระสูตรที่เรียกว่าอาตานาติยสูตรค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามารู้จักเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เมืองของท่านท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ เมืองของท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นเมืองทิพย์ลอยอยู่บนอากาศค่ะ เมืองทิพย์ของท่านท้าวเวสสุวรรณก็จะประดุจดังสวรรค์วิมานของเทพยดาทั่วๆไปเหมือนกันนะคะ แต่ทว่าจะมีความแตกต่างกันไปจากบุญกุศลและอำนาจบารมีที่ได้สะสมมาแตกต่างกันค่ะ เมืองทิพย์ของท่านท้าวเวสสุวรรณตั้งอยู่ที่อุตตละกุรุทวีปค่ะ เมืองของท่านท้าวเวสสุวรรณนี้ประกอบไปด้วยเมืองขนาดใหญ่2เมืองด้วยกันค่ะ แต่ทว่ามีนครที่ใหญ่น้อยลดหลั่นตามกันลงมาอีก8นครค่ะ เมืองที่ใหญ่ที่สุดมีนามว่าวิสานา และรองลงมาเป็นเมืองอาละกะมันทาค่ะ ส่วนนครบริวารทั้ง8ก็จะอยู่รายล้อมเมืองใหญ่ทั้งสองนี้นะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณทรงครองเมืองวิสานาค่ะ ส่วนเมืองอารกะมันทาและอีก8นครใหญ่น้อยลดหลั่นตามกันลงมา ทรงแต่งตั้งให้พญายักษ์ผู้ใหญ่ เป็นผู้ปกครองลดหลั่นกันตามศักดินาค่ะ พญายักษ์ทั้ง9ตนนี้ถือเป็นมหาอำมาตย์ชั้นผู้ใหญ่ของท่านท้าวเวสสุวรรณเลยนะคะ ครูบาอาจารย์สมัยโบราณนะคะ ยามที่ท่านจะระลึกถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณ ท่านจะระลึกถึงพญายักษ์ทั้ง9ตนนี้ด้วย เพราะมีบุญบารมี มีเดช มีอำนาจ และมีศักดานุภาพมากเช่นกันค่ะ ขออนุญาตกล่าวถึงพญายักษ์ทั้ง9ตนนี้นะคะ แต่ละตนสามารถปราบภูตผีปีศาจอสุรกายต่างๆ อย่างง่ายดายค่ะ ดังนั้นผู้ที่เคารพบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะเคารพบูชาพญายักษ์ทั้ง9ตนนี้ด้วย เพราะยิ่งจะเกิดสิริมงคลแก่ผู้บูชาเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะ เนื่องด้วยบุญบารมีและฤทธานุภาพของพญายักษ์ทั้ง9นี้ ย่อมปกปักรักษาผู้ที่เคารพ และองค์ท่านยังอำนวยอวยพรและนำพาโชคลาภและความร่มเย็นเป็นสุขให้เราเสมอไปค่ะ นอกจากพญายักษ์ทั้ง9แล้ว ท่านท้าวเวสสุวรรณยังมียักษ์ที่ทำหน้าที่สืบข่าว เรียกว่ายักขรัตถิกะ มี 12 ตนค่ะ ซึ่งแต่ละตนนั้นท่านก็จะทำหน้าที่ตรวจตราความเป็นไปต่างๆในโลกมนุษย์ ท่านจะคอยตรวจตราว่ามนุษย์ผู้ใดทำความดีความชั่ว นอกจากนี้ก็ยังคอยตรวจตราอสุรกายพูดผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ว่ามีพฤติกรรมอยู่ในร่องในรอยหรือเปล่า จากนั้นจึงจะแจ้งเหตุต่างๆ ไปยังยักษ์นายทวารบานประตูอีก 12 ตนค่ะ แล้วยักษ์นายทวารบานประตูนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้นำความต่างๆ เข้ากราบบังคมทูลท่านท้าวเวสสุวรรณต่อไปค่ะ คราวนี้เรามาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับยักขรัตติกะกันนะคะ ยักขรัตติกะผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบ ยักขรัตติกะทั้ง 12 ตนนี้นะคะ มีบริวารมากมายค่ะ มีทั้งอสูรพูดผีปีศาจฝ่ายดีนะคะ และก็ยังมีมนุษย์ด้วยค่ะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิง นอกจากนี้บริวารของยักขรัตติกะนั้นก็ยังมีทั้งสิงสาราสัตว์ การที่ยักขรัตติกะนะคะจะมีบริวารมากน้อยขนาดไหนนั้น ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละตนที่เคยสะสมรวมถึงบุญที่เคยสัมพันธ์กันมาค่ะ ดังนั้นคนโบราณนะคะจะเขียนรูปภาพ เป็นภาพที่ยักษ์นั่งอยู่บนบ่ามนุษย์บ้าง บ้างก็นั่งอยู่บนศีรษะของมนุษย์บ้าง บ้างก็นั่งอยู่บนคอมนุษย์บ้าง หรือบางทีก็เห็นยักษ์นั่งอยู่หลังสัตว์ต่างๆนะคะ ข้อนี้จึงแสดงให้เห็นว่าทั้งมนุษย์และสัตว์บางจำพวกนะคะ ก็เป็นบริวารรับใช้เป็นหน่วยงานของท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ โดยมีหน้าที่รับใช้ยักษ์ครติกะทั้ง 12 ตนนี้ค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านได้อธิบายเพิ่มเติมไว้ว่า ที่เหตุว่าบริวารยักษ์ของท่านท้าวเวสสุวรรณนั่งขี่คอขี่หัวขี่บ่าขี่ไหล่ของมนุษย์นั้น ก็เนื่องจากมนุษย์เหล่านั้นเป็นผู้มีวาสนาผูกพันกับสิ่งลี้ลับกับวิญญาณ โดยที่สามารถทำหน้าที่เป็นตัวกลางสื่อสารระหว่างโลกวิญญาณและโลกมนุษย์ ดังที่เราเรียกกันว่าคนมีองค์หรือว่าร่างทรงนั่นเองค่ะ ขอนอกเรื่องมาพูดเกี่ยวกับร่างทรงเล็กน้อยนะคะ ตามปกติแล้วร่างทรงของเทพเจ้าบางจำพวก ก็ใช่ว่าจะเข้ามาสิงสู่ร่างกายของมนุษย์นะคะ บางจำพวกอย่างที่เป็นบริวารของท่านท้าวเวสสุวรรณนั้น ท่านจะมาประทับในท่านั่งบนหัวบ้าง ขี่คอบ้าง นั่งบนบ่าบ้าง แต่ทว่าไม่ได้เข้าไปในกายของมนุษย์นะคะ ซึ่งด้วยอำนาจจิตที่สูงกว่าของยักษ์นะคะ ก็สามารถบังคับควบคุมร่างกายของมนุษย์ผู้นั้นได้ คนโบราณนะคะได้อธิบายไว้ว่า บริวารของท่านท้าวเวสสุวรรณมีบริวารเป็นมนุษย์ ซึ่งยักษ์สามารถขี่คอไปไหนมาไหนได้ หากพูดให้เราเข้าใจง่ายก็คือ นั่นเป็นการเข้าแฝงตนในมนุษย์ที่ไม่รู้ตัวค่ะ การเข้าแฝงโดยใช้มนุษย์เป็นพาหนะนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการทรงเสมอไปนะคะ แต่หมายความว่ายักษ์นั้นได้ติดตามมนุษย์ไปด้วย โดยที่มนุษย์ผู้นั้นจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ จนกว่าจะได้พบครูบาอาจารย์ที่ท่านมีจิตสัมผัส ท่านจึงจะทักมาว่าคนคนนี้มีองค์ค่ะ หรือบ้างก็ว่ามีครูบาอาจารย์อยู่กับตัว หรือหากเป็นบุคคลที่มีจิตสัมผัสดีๆนะคะ ก็อาจจะรับรู้ได้ด้วยตนเอง อาจจะเกิดความฝันหรือนิมิตในสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เรารู้ตัวได้ค่ะ ถือว่าเรื่องประเภทนี้เป็นเรื่องลี้ลับค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เราจะมากล่าวถึงมหายักษ์ พญายักษ์ ขุนยักษ์ และยักษ์เสนาบดีค่ะ ยักษ์เหล่านี้จะมีสิทธิ์อำนาจ วาสนาบารมีสูงกว่ายักษ์ไพร่พลทั่วไปค่ะ เพราะอำนาจแห่งบุญบารมีที่ดีงามที่เคยได้ทำ เคยได้สร้าง เคยได้สะสมไว้ มหายักษ์ พญายักษ์ ขุนยักษ์ และยักษ์เสนาบดีนี้ จะมีของทิพย์ไว้ใช้ประจำตัว ยกตัวอย่างเช่น มีราชรถทิพย์ และพาหนะก็มีทั้งช้าง ม้า วัวควาย สิงสาราสัตว์ทั้งหลาย แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละท่านที่เคยสะสมมานะคะ ในบางกรณีก็จะขี่คอคนเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นยักษ์ครัตติกะมากกว่านะคะ ผู้ทำหน้าที่ตรวจตาโรคมนุษย์ค่ะ ในบางตำนานครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า พวกยักษ์มักจะชอบขี่หลังผู้หญิงท้องก็มีนะคะ โดยรวมแล้วพาหนะของยักษ์ที่มีฤทธิ์ทั้งหลาย ก็จะมีทั้งมนุษย์และสัตว์ต่างๆ รวมถึงราชรถทิพย์ด้วยค่ะ คนโบราณได้อธิบายเกี่ยวกับการเข้าแฝงของยักษ์ รวมถึงอสูรโอปติกะทั้งหลายที่เราไม่สามารถมองด้วยตาเนื้อได้นะคะ ขอยกตัวอย่างบริวารของท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่สามารถเข้าแฝงร่างมนุษย์และร่างสัตว์ต่างๆได้ ก็เนื่องจากมีวิบากกรรมผูกพันกันมาค่ะ ในการเข้าแฝงของยักษ์ครติกะกับมนุษย์นั้น ก็หมายถึงการเข้าแฝงเพื่อใช้งานถวายท่านท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะ เมื่อยักษ์ครติกะได้เข้าแฝงมนุษย์นั้นส่วนมากก็จะบอกว่ามีองค์ค่ะ และจะเข้าใจว่าเป็นร่างทรงของท่านท้าวเวสสุวรรณ เนื่องจากยักษ์บริวารเหล่านั้นทำหน้าที่ในนามของท่านท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อยักษ์ครติกะต้องการใช้งานมนุษย์คนใดแล้วก็มีการเข้าแฝง ก็จะใช้นามของท่านท้าวเวสสุวรรณ ด้วยเหตุนี้ในหมู่คนที่เชื่อเรื่ององค์ทรงเจ้า ก็มักจะพบคนที่มีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ